Today แล้วก็จะมาทำอาหารให้ซัมเมอร์
ว้าว
มาเริ่ม ก็จะเริ่มจากน้ำร้อนที่ต้มในไมโครเวฟเดี๋ยวไม่สิ ต้องเป็นอาหารผงนิวทรีเอซองหนึ่งก่อน จัดไป1ช้อนชานะครับโอ้ยเอ้ย1ช้อนชาต่อมาก็มาแล้วเหรอดูไปไหนมาซัมเมอร์ไปใส่ไม่ได้เลยเทลงไปเลยเก็บแล้วคนแล้วก็คนเลยคนเลยหนืดประมาณนี้พอได้อยู่ มาหนืดเกินไปชิมได้ค่ะเชฟ ชิมได้ค่ะเชฟ อร่อยไหมอร่อยไหมกินอีกดิอร่อยแหละดูออก